เปิดไฟฉายดูหน่อยสิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอย ศพคน
เอ้ย
มันห่างเพื่อนโอเค
ปืนเสียงปืนมันจะทำให้ดังนะ โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเรียบร้อย
โอ้ย
ฝั่งนี้ห้องนี้อีก
อุ้ย เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่
สวัสดีครับน้องๆครับกลับมาพบกับพี่นูปและก็พี่เต่าอีกแล้วในเกม Garry's Mod นะซึ่งวันนี้เราก็จะพาน้องๆไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตนะจาก คุกลับซึ่งใต้คุกลับนี้มีห้องทดลองวิทยาศาสตร์ ตอนนี้ได้รับการติดต่อจากนักวิทยาศาสตร์ว่าตอนนี้ไม่สามารถออกจากคุกลับนี้ได้นะครับ เพราะว่าคนที่อยู่ในคุกนักโทษเจ้าหน้าที่ต่างๆกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหลือเพียงแค่นักวิทยาศาสตร์ไม่กี่ชีวิตเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถออกมาได้เราก็ต้องเข้าไปช่วยกันอ้าวลุยกันเลยดีกว่านะครับอ้าวพี่เตาลุยเลย เราจะไปทางไหนดีเนี่ย
ตอนนี้ เงียบมาก
ตอนนี้เรามีกันแค่แฉลงคนละหนึ่งอันเท่านั้นนะ
เดี๋ยว
มีอะไรกินไหมเนี่ย
ประตูนี้
เฮ้ย
เปิดประตูได้
เฮ้ย โอเค
ยังไม่เจอศัตรู
ตรงนี้มีอะไรครับเข้าห้องน้ำไหมพี่เตา
นี่มันมี
โอ้ ห้องน้ำไม่น่าเข้าเลย
ไอพี่นุ๊กมันมีปืนผมได้ปืนแล้ว
<laughs> โอ้โหพระเจ้ามีกี่กระบอกเนี่ย โอ้โห
เจอกระบอกเดียว
เจอกระบอกเดียว พระเจ้าแล้ว
เป็นอาก้า
ยังไงเนี่ย เฮ้ย ไปตรงนี้ได้ไหมไปเปิดไฟฉายดูหน่อยสิเฮ้ย
เฮ้ย เอ้ย ศพคน
เอ้ย ไม่เอาอะกลัว ไปทางอื่นเถอะ เออแล้วมันจะไปทางไหนได้มันก็มีแค่ประตูเดียวเนี่ยนะแต่เขาบอกว่าอะไรเนี่ยโอ้ danger นะ เฮ้ย เรา
อันตราย
นี่ตรงนี้หมุนมีท่อแล้วมุดกันได้ไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะขอเลย
ลองฟาดดู
เฮ้ยไปได้นะรู้สึกเหมือนจะผุๆหน่อย
จะมุดได้ไหม
โอเคเปิดไฟฉายด้วยพี่เตา
เฮ้ยมุดได้ด้วย
เปิดไฟฉายด้วยโอเค
เปิดแล้วครับ
เฮ้ย โอ้ข้างบน ปีนไม่ไหวนะมันไม่มีบันไดนะขึ้นไปไม่ได้นะ
ไหนโอ้สูงมาก
โอเคเฮ้ยเจอทางลงครับ
นี่มันผีช่องแอร์ชัด
เดี๋ยวดูสิโอ้โหพระเจ้า เฮ้ยจะไปได้ไหมเนี่ยเอาลงไป
ๆเฮ้ย ลงได้อยู่
โอ้ย จะมีทางไปต่ออีกนิดนึงนะครับ
อืม
ไปข้างหน้าได้ไหมเดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนว่ามีอะไรนะ แวบแวบ ข้างหน้าก็ลงได้อีกอ่ะ พี่นุ๊บลงช่องนี้พี่เต่าลงช่องนู้นเลยนะ ลองดูที่มันไปด้วยกันเจอกันไหมเนี่ย ปึ๊บ
งับ เฮ้ยผมลองไปช่องนี้นะ
เจอไหม
ร่วงลงมาเอ้ยเป็นกะโหลกคน
ไอ้ยา
เฮ้ย นี่มันกะโหลกคน
อุ้ย ไอ้ยา
ผมลง อ๋อแต่มันลงมาทางนี้ก็ไปทางดันแล้วต้องไปทางนู้นอย่างเดียว
โอเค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  อ่ะโอ้โห ยังไงล่ะเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีซอมบี้ด้วยนะที่เนี่ย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากมายโอ้ยเรา
ใช่
จะรอดชีวิตออกไปได้หรือเปล่านะแต่ว่าต้องด้วยความกล้าหาญนะตรงนี้เหมือนไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เงียบดูเหมือนน่ากลัวไงก็ไม่รู้
เฮ้ยพี่นูมันมีทางนี้อีกทางหนึ่ง
เอายังไงดีจะไปด้วยกันหรือจะแยกกันไป
เราแยกกันดีกว่า
ลองแยกกันดูนะ ดูซิว่าเราจะเจอกันตรงไหนไหม
ถึงปากทางแล้วเราบอกนะเราจะได้ตีออกพร้อมกัน
โอเค ผมตีออกมาแล้ว
โอเค ผมก็ออกมาแล้ว
โอเค
เฮ้ยเป็นทางบันไดแล้วก็มีห้องอยู่ตรงนี้
ค่อนข้างมืดทีเดียวอ้าว
อ้าว มันทะลุมาหากัน
ปะโธ่ ช่วยตอนนี้ต้องหาอาวุธแล้วล่ะผมไม่ไหวแล้วเนี่ยกลัวแล้วเนี่ย
ตรงนี้ก็เป็นดินถล่มมาปิดหมดเลย
โอ้โหอันนี้คือนี่คุกใช่ไหมเนี่ย
ในห้องนี้น่าจะ
มันเกิดอะไรขึ้นผมได้ยินเสียงอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เหมือนเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ไงพี่นุ๊ มาเก็บปืนในห้องนี้เร็ว
โอเค ไหนโอ้โหพระเจ้า โอ้โห <laughs> สบายแล้วครับตอนนี้ แม่แต่อย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวเสียงจะทำให้เกิดการแตกตื่นเฮ้ย ไปดีไหมน่ะ
เฮ้ยนั่นมันเงาอะไรน่ะ
ปิดไฟฉายก่อน <laughs> เดี๋ยวมันเห็นเรา เฮ้ย
เฮ้ย มันไม่ใช่คนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ เดินมาตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอามาแล้ว
สู้มันได้ไหมเอ้ยมันจะมาแล้วเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยิง พี่นุ๊ก
เฮ้ยมันจะทำอะไรเราเปล่า
เราต้องฆ่ามันเงียบ
เดี๋ยวเพื่อนมันออกมาเยอะเราต้องเอาไม้ตีมันใช่ไหม
ๆใช่
เอาตีเลยตีเลย
เราล่อ
ตีเลยตีเลย
มันมาล่อมันหาเพื่อนโอเค
เสียงปืนมันจะทำให้ดังนะ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเรียบร้อย
โอเคโอเค เฮ้ยตายแล้ว
เออนิ่งไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค โอ้ย พระเจ้า ดีนะเราไม่ยิงนะเมื่อกี้ยิงนี่อาจจะทำให้ มันมี เสียงปืนเนี่ยมันจะไปเรียกพวกกันมานั่นเองนะ
เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมันมาอีกตัวแล้ว
ย่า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  ยังไงแล้วเนี่ย
ผมจะจัดการตีมันเอง พี่นุมาช่วยลุมตีด้วย
เอาเลยช่วยกัน ช่วยกัน
เอาเอาเอา
เออเออเออโอ้ย
เรียบร้อย
ตายยังเอา
น่าจะตายจริงๆ
เอาเอาเอา <laughs> เรามาดูตรงนี้สิ
ตายจริงๆอะ แต่ว่า โอ้โฮในห้องนี้เพียบเลย
แต่โชคดีนะเนี่ยที่ประตูนี้มันเปิดไม่ได้นะเนี่ย
อื้อฮือ
มัน
กี่ตัวเนี่ย
ไปทางอื่นเถอะไปทางอื่นเถอะ มีทางอื่นให้ไปไหม
7 ตัว เปิดไฟฉายก่อน
โอ้ยพี่เต่า เต็มเลย
หือ
เต็มเลย
โอ้โฮโอ้โฮ
โอ้โหศพ โอ้ย
ฝั่งนี้ห้องนี้อีก
อุ้ย เฮ้ย
ห้องนี้มันถูกล็อกโดนขังไว้อยู่
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมีห้องมีช่องแอร์ให้เข้าไปอีกเหรอ
เฮ้ย ไปดีกว่า ตรงนี้เหมือนจะมีศพนะแต่ว่า ตรงนี้เข้าไปได้ไหม
เออน่ากลัว
ทางตันทางตันทางตัน
ทางตัน ศพซอมบี้นี่
แต่รู้สึกตรงนี้มันเยอะเหลือเกินนะ ฮะ
เฮ้ย
แต่ตรงนี้เฮ้ยมีห้องน้ำ นั่นอะไรอ่ะอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเข้าห้องน้ำไหม
ไม่เอาดีกว่า
<laughs> รู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกไม่ปวดเลยนะ เออทั้งหนักทั้งเบารู้สึกจะไม่อยากเข้าห้องน้ำแล้ว
อืม น่ากลัวจริงๆ
เฮ้ยจะยังไงเนี่ยตรงนี้ตอนนี้พี่นุ๊กขออนุญาตถือปืนแล้วนะรู้สึกเริ่ม มันเยอะเหลือเกินไม่กล้าจะใช้แฉลงแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟฉาย
เฮ้ยพี่นุ๊กมันมีเสียงซอมบี้
ย่าอยู่ตรงไหนเอ่ย
นั่นไงอยู่ในกรง
เฮ้ยแต่กรงนี้ล็อกอยู่นะ ปิดไฟปิดไฟ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เหมือนจะไปได้เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงวัวเหรอ
ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้มันอยู่ในรูนี้
ย่า
ยิงมันเลยไหม
เราจะตีมันไหมเราจะตีมันไหมมันมีกี่ตัวเอ้ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัวแล้วล่ะถ้างั้น
เฮ้ยมันมี2ตัวเราต้องยิงกันแล้วแหละ
คงต้องใช้ปืนแล้วนะฮะ
มันยังไม่เห็นเรา
เฮ้ยยูเฮ้ย
เล็งที่หัวเลย นี่แน่นี่แน่ ตัวหนึ่งเรียบร้อย
โอ้โห
ตายไปแล้ว
โอ้โหเลือดกระเซ็น เลือดกระเซ็นเลยนะฮะตอนนี้เต็มหน้าจอเลยเครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องอะไรพี่นุ๊ก
เฮ้ย มันจะวิวัฒนาการทันสมัยไปหรือเปล่านี่คือคุกนะเนี่ยแล้วมีเครื่องแบบนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวลองไปดูกันที่ว่าให้มีอะไรอันนี้ประตูอะไรอ่ะเปิดไม่ได้นะ โอ้แต่เลือด
เปิดไม่ออกเหรอ
แต่เปิดไม่ออก อ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า
นี่ไงทางลง
โอ้โหแต่เราเจอซอมบี้
เฮ้ ย
ฮะ
เฮ้ย
What happened
เฮ้ย ซ้ายมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมันตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่คืออะไรอนุสาวรีย์หรือไง โอ
อุ๊ย
้
มันยืนนิ่งมาก
ตายแล้วตายแล้ว
ดูสภาพหน้ามันไม่มีเนื้อหนัง
คือมันโดนกินหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้วไม่เหลืออะไรเลย นะ สภาพคือเหลือแต่เนื้อติดกระดูกนิดเดียวแต่ก็ยังเป็นซอมบี้ได้อยู่นะ โอ้ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงตรงนี้เหมือนจะไม่มีทางไปนะเอ๊ะตกลงเขาไปหลบกันอยู่ตรงไหนเนี่ย แต่ไม่ได้แล้วก็ต้องไป
ไม่มี ช่วยกันทุบ นี่ไง เฮ้ย นี่ไงเป็นทางแล้ว
โอเค โอ้ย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 
เดินไว้ก่อน
ปืนไว้เลย จริงๆถ้าเราเห็นซอมบี้เราก็ยิงไปเลยนะเป็นการแบบ
ปลอดภัย เคลียร์
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
มันเป็นนักโทษที่ติดเชื้อเหรอ จัดการมาเลยพี่นุ๊ก
เฮ้ย นี่แน่
โอ้ my god
แล้วประตูเราเปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดไม่ได้นะแต่ไม่ต้องเปิดหรอก เดี๋ยวมันตื่น
เฮ้ย มีอีกไหมเนี่ย
ยังไงต่อข้างในไปได้ไหมข้างในไปได้ไหม
เฮ้ย มีซอมบี้ทหาร
โอ้โห พี่ทหารนี่ถ้าจะโดนจับขังไว้แล้วเนี่ย
ตายไปเสีย
เฮ้ย ส่วนตรงนี้น่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยขวดแตกขวดแตกขวดแตก
อะไรอะ
เหยียบขวดแตก แต่ว่ายังเหมือนยังมีเสียงอยู่นะอยู่ตรงไหนเอ่ย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ย่า
อืม ซอมบี้นักธุรกิจ
โอเคส่งไปสู่สุคติเรียบร้อยนะฮะ มีทางขึ้นเหมือนกันแล้วนี่อะไรวางอยู่ตรงนี้
อะไรอะ
อ๋อ ถุงปลาลังโกเหรอไป
ถุงป๊อปคอร์น
ถุงป๊อปคอร์นโอเค ไอ้ขึ้นทางนี้ดีกว่า ไปได้ไหมไปได้ไหม
นั่นไงประตูเปิดอยู่
ปึ๊บปึ๊บ โอเค
ถือปืนด้วย
ถือปืนด้วยเหรอ
เฮ้ย ห้องนี้ห้องเปล่าไม่มีอะไร
คืออะไร อ๋อโอเคโอเค โอ้ my god
เหมือนศูนย์บัญชาการเลย
อันนี้คืออะไร
แคชเชียร์เปล่าตรงเนี้ย
ตกลงในคุกมีอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีทันสมัยขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
มันอาจจะเป็น
อ๋ออันนี้เป็นชั้นใต้ดิน B2 นะสงสัยจะเป็นศูนย์วิจัยลับแน่เลยซึ่งอยู่ใต้คุก โอ้นี่เครื่องมืออะไรก็ไม่รู้ไป
น่าจะวิจัยซอมบี้นั่นแหละ
โอ้ย
แล้วมันหลุดมาเฮ้ยอะไรอะ barrier เหรอ
อันนี้มัน เหมือนเป็นม่านพลังงานเราไม่สามารถทะลุไปได้อะเนี่ย
เฮ้ยใช่เฮ้ย
โอ้โห
ทุบสิโอ้โฮทุบไม่แตก
แต่ว่าตรงนี้มีรอยแตกอยู่เราสามารถเข้าไปได้อยู่นะ อ๋อมี ตู้อุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์เต็มไปหมดเลย
อืม อืม ไปไหนต่ออะ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดเอง
เฮ้ย พระเจ้า มีประตูซ่อนด้วยเหรอ
มีฐานลับเฮ้ยมันมีทั้งซ้ายทั้งขวาเลยพี่นุ๊บเราจะไปทางไหนดี
เดี๋ยวฝั่งนี้สิไอ้ฝั่งนี้ล็อกอะ
เฮ้ยด้านขวาก็เปิดด้านนี้อะอ๋อด้านนี้ไม่เปิด
ฝั่งนี้ล็อกฝั่งนี้ล็อกฝั่งโน้นดีกว่า
อาทางนี้ โอ้ฐานใต้ดินเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมาดูตรงนี้
เฮ้ยหน้าใครน่ะ เฮ้ยสวัสดีลุงสวัสดีลุง
<laughs> ตายแล้วบอกห้ามยิงปืนเผลอยิงไปซะเต็มที่เลย
เรา
ตรงนี้เป็นเครื่องพังๆอยู่นะแล้วก็มี
เรา
อุปกรณ์อะไรก็ไม่รู้ซึ่ง
ใช้งานไม่ได้แล้ว
น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วนะแต่ก็ไปไม่ได้ไม่มีทางไปนะพี่นุ๊ก ขอไปดูตรงนู้นดีกว่าเหมือน
นี่ไง เราต้องลงตรงนี้แหละ
เฮ้ย ตรงนี้เหมือนมีลิฟต์เลย
แว๊บ
โอเค
นี่ด้านนี้พี่นุ๊บหันอีกด้าน
เฮ้ย โอเค ปึ๊บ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 
เฮ้ย อ๋อนี่ไปไม่ได้อ๋อนี่ไงเฮ้ย เฮ้ยเพื่อน อันนี้คนสวัสดีครับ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 
เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค โอ้โห
เฮ้ย
ก็
มีนายแพทย์ด้วย
ภารกิจของพี่นูปและพี่เต่าก็ผ่านไปได้อย่างลุล่วงสำเร็จนะครับ สวัสดีฮะท่านนักวิทยาศาสตร์เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนไม่ได้กลัวซอมบี้เลยนะเนี่ย ก็เอาเป็นว่าวันนี้น้องๆก็ได้มาดูพี่นูปแล้วก็พี่เต่า ช่วย นักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่อยู่ในศูนย์วิจัยลับได้พ้นจากซอมบี้แล้วกลับบ้านกันได้แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ออกไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต้องออกกันทางเดิมนั่นแหละ แต่ว่าตอนออกเราคง
นี่
ไม่ได้ทำคลิปให้น้องๆดูกันนะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ แล้วก็ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เร็วๆนี้นะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนสำหรับคลิปนี้พี่นูปและพี่เต่าขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ